สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Bossaporn Arkornkaew ขอรายงานการประเมินพนักงานราชการ ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่ายาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเพชรบุรี ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับนักศึกษาผู้พิการ 2 ปีการศึกษา
ในภาคเรียนที่ 2
2566 มีนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 17 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 7 คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 6 คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 4 คน และได้แบ่งตามประเภทความพิการดังนี้ ทางการมองเห็น 1 คน ทางการได้ยิน 1 คน ทางการพูดและภาษาจำนวน 1 คน ทางร่างกายและการเคลื่อนไหวจำนวน 9 คน ทางการเรียนรู้จำนวน 4 คน และทางด้านออทิสติกจำนวน 1 คน มีการลงสำรวจความต้องการคนพิการ ความต้องการทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมทั้งมีการจัดเก็บข้อมูลในเทคโนโลยีสารสนเทศคาร์เปอร์ พร้อมทั้งมีการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนการสอน แผนการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนรายบุคคล รวมถึงแผนเปลี่ยนผ่านส่งต่อ กลุ่มนักศึกษาผู้พิการมีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนในทุกระดับชั้นคิดเป็นร้อยละ 94.12 และจำนวนนักศึกษาเข้าสอบ NNET ในทุกระดับคิดเป็นร้อยละ 100 รวมทั้งมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่มากกว่า 2 ขึ้นไปในทุกระดับคิดเป็นร้อยละ 94.11 ด้านการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับนักศึกษาผู้พิการ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มนักศึกษาผู้พิการร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่ายาง มีผู้จบหลักสูตรร้อยละ 100 ของผู้จบหลักสูตร ในหลักสูตรต่างๆ เช่น หลักสูตรการทำไส้กรอกอีสาน การทำขนมจีบกระทงทอง การทำน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ การทำโดนัท การทำกล่องทิชชู่จากผ้าไทย
จิ๋ว
และการทำผ้ามัดย้อม เพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้พิการอีกด้วย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ในโครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การทำน้ำยาล้างจานและน้ำยาซักผ้า ได้นำนักศึกษาคนพิการเข้าร่วม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนในกิจกรรม
การศึกษา
การฝึกอบรมการทำเกษตรอินทรีย์ การปลูกผักสวนครัว และการทำปุ๋ยหมักพิทักษ์การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สิ่งแวดล้อม
กลุ่มนักศึกษาผู้พิการเข้าร่วมโครงการอบรมเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมส่งเสริมการปลูกผักรักสุขภาพ ส่งเสริมให้นักศึกษาผู้พิการนำความรู้ทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ด้าน
การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับผู้พิการ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับคนพิการ มีกิจกรรมการเรียนรู้การทำดอกไม้ธูปเทียนจากกระดาษย่น ส่งเสริมการอ่านในวันลอยกระทง และร่วมงานวันคนพิการสากลจังหวัดเพชรบุรี โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับผู้พิการ ร่วมจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยนำหนังสือเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ เช่นวิธีการทำผ้ามัดย้อม การทำอาหารง่ายๆ ให้กับคนพิการ Best Practice ด้านภาคีเครือข่าย ได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการของสมาคมคนพิการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมทั้งมีการประชุมติดตามผลของการดำเนินงานของสมาคมในทุกๆครั้งเป็นคณะวิทยากรจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้พิการจัดโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
เข้าร่วม
35 เพชรบุรี และสมาคมคนพิการจังหวัดเพชรบุรี ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระปุก อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีสมาคมคนพิการร่วมเป็นตัวแทนจากผู้มีจิตศรัทธามอบเครื่องผลิตออกซิเจน
คณะกรรมการ
ให้กับโรงพยาบาลแก่งกระจานและรพสต.ตำบลไร่สะท้อนจังหวัดเพชรบุรี
เข้าร่วมเป็นคณะทำงาน
โครงการคนพิการสุขภาพดีชีวิตเป็นสุข และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับผู้พิการ ณ หอประชุมอำเภอท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี
เข้าร่วมเป็น
ร่วมเป็นคณะทำงานโครงการคนพิการสุขภาพดีชีวิตเป็นสุข ณ องค์การบริหารส่วนตำบลวังจันทร์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี และร่วมเป็นคณะทำงานโครงการคนพิการสุขภาพดีชีวิตเป็นสุข ให้กับเทศบาลตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีงานตามโครงการและงานอื่น
งาน
ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูผู้สอนคนพิการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการศึกษานอกระบบ และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยสำหรับคนพิการรุ่นที่ 1 ณ โรงแรมเดอะเลกาซี่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี
และงานปี
ตามโครงการอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายอีกมากมาย ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 และขอขอบคุณคณะกรรมการในการประเมินทุกท่าน